ท่านเลยนะครับจะไม่ได้พักเลยก็เห็นแล้วก็อบอุ่นชื่นใจนะครับ ตามเสียงนี้เลยนะครับเดินทางกันเข้ามาครับเดินทางกันเข้ามา ฉบับละ20 บาทนะครับฉบับละ20 บาทเลือกลุ้นนะครับลุ้นรางวัลใหญ่ล้วงไห ดูตรงไหนก็ได้อะไหแต่ละใบมีรางวัลติดไม้ติดมือไปอยู่แล้วแต่ว่ารางวัลใหญ่เนี่ยจะเป็นมือทองของท่านหรือไม่ความโชคดีก็แล้วแต่มือทองจะเป็นของใครอ่ะลองลุ้นเลยครับพี่ชายครับ พี่ชายครับนี่จากโรงเรียนน้องกุ้งนะครับขอให้โชคดีครับ อ้าวตรงนี้เลยลุ้นเลยครับได้เลือก <laughs> ด้านนี้เลยครับพี่ชายครับ ตามเสียงนี้มาเลยครับนี่ตามเสียงนี้เลยมาลุ้นล่าสลากในการที่จะล้วงไห นะครับแลกซื้อสลากแล้วก็ยื่นให้กับเจ้าหน้าที่เราได้ล้วงนะครับไหสวยๆมีเจ้าหน้าที่ประจำไหแยกจากการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล ยืนจึ้งกึ่งอยู่นะครับรอท่านอยู่ขอให้ทุกท่านโชคดีครับน้องๆนักเรียนด้วยกันแล้วกัน ไอ้เอื้องว่ายืนจึ้งกึ่งว่าสัตว์ก็ไม่ยืนแนวไหน ก็ว่ายืนง่ามอยู่ก็ยังว่ายืนจึ้งกึ่งอยู่ว่าสัตว์
สั่งมาหลายคนแล้ว สี่คน
เชิญเลยครับคุณลูกกับคุณพ่อ
เอาไปหมดบ่ เอาไปหมดบ่
เอาละล้วงกระเป๋าให้แล้วคุณลูกนี่เป็นคนที่โชคดีมาตลอดปี66ปี67ต้องโชคดีต่ออยู่แล้วนะครับมาร่วมลุ้นด้วยกัน20
เอาไป
บาทเท่านั้นครับ20 บาทนะครับสำหรับทางด้านของการล้วงไหลุ้นรางวัลใหญ่ๆแล้วก็มีรางวัลติดไม้ติดมือกลับไปทุกๆท่านแล้วก็รางวัลใหญ่จะเป็นของท่านหรือไม่ถ้ายังไม่ใช่เอ้ยมันก็น่าจะใช่และนี่คนที่โชคดีรางวัลใหญ่จะเป็นคนที่มากับคุณลูกเสียเป็นส่วนใหญ่นะครับจากสังเกตดูแล้วนะครับแล้วก็นี่100
เอาไหนอ่ะ ร้านนี้เหรอ ร้านนี้ใช่ป่ะ
บาทมาคุณลูกมาล้วงให้ก่อนโอ้โหกับคุณพ่อด้วยนะครับ ถ้าอยากกินลูกชิ้นใหญ่ๆเนี่ยต้องมางานกาชาดถ้าไปงานวัดมันลูกชิ้นมันไม่ใหญ่เท่างานกาชาด ป้าอ่ะ ด้านนี้เลยเลือกนะครับเลือกล้วง จะเลือกล้วงไหละอันหรือจะเลือกมาทั้ง5 อัน1ไหเลยก็ได้กันแล้วแต่ครับเรียนเชิญครับนี่คุณพ่อชวนคุณลูกแล้วเอาสักหน่อยไหมแล้วก็คุณลูกว่าน่าจะดีเพราะว่าหนูก็น่าจะอยากล้วงดูจะโชคดีเหมือนกันเชิญครับคุณพ่อกับคุณลูกครับแล้วก็เรียนเชิญท่านที่ผ่านไปผ่านมาได้ยินเสียงนี้ด้วยนะครับแวะเวียนผ่านไปผ่านมานะครับลุ้นโชค20 บาทนะครับล้วงไหใน20 บาทเท่านั้นนะครับได้รับรางวัลใหญ่เครื่องใช้ไฟฟ้าโทรทัศน์พัดลมตู้เย็นนะครับหม้อหุงข้าวไฟฟ้าทางด้านของเครื่องใช้ต่างๆมากมายแล้วก็ยังมีทางด้านของอุปกรณ์เครื่องครัวแล้วก็เครื่องปรุงรสที่จะมอบให้กับทุกท่านติดไม้ติดมือไปอยู่แล้ว คนไหนที่ ชอบทำครัวคนนั้นก็จะได้น้ำปลาร้าไป